สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วดอกเดซี่น่ารักสดใสมากเลยค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณสิริพรศรีสดนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มต้นจากขั้นตอนทำส้มเลยนะคะ ตัดริบบิ้นเบอร์ 2 ยาว 105 เซนติเมตรนะคะ ตัดไปให้แหลมทั้งสองด้าน หลังจากนั้นค่ะก็พับมาแบบนี้ ริบบิ้นยาว 105 เซนติเมตรจำนวน 4 เส้น ตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้าน หลังจากนั้นก็มาพับให้ด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณ 3 เซนนะคะ หลังจากนั้นก็พลิกกับด้านที่ยาวกว่าขึ้นมาไว้ด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำฐานสี่เลยค่ะ คลิปนี้เราจะไปเร็วหน่อยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังทำไม่เป็นหรืองงนะคะ ให้เข้าไปดูวิธีทำส้มของแม่นิดได้เลยที่ช่องแอปแดงนะคะแม่นิดสอนไว้อย่างละเอียดและช้าๆสำหรับคลิปนี้ไปเร็วเพราะว่าจะทำให้คลิปของเรา ไม่ต้องยาวมากนะจะอัพได้เร็วๆเนาะ ถ้าเป็นห่วงนะคะ ห่วงที่ 1 ซ้ายมือ ห่วงที่ 2 ขวามือ เอาห่วงที่ 2 คล้องห่วงที่ 1 แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วห่วงที่ 3 ค่ะ แบบนี้อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าอยู่ด้านบนทั้ง 4 เส้นนะ ห่วงที่ 4 ค่ะทำเป็นห่วงตรงรอยพับมานะคะ แล้วก็สอดเข้าห่วงนี้ ปึ๊บตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จับไว้แน่นๆล้วงเข้าตรงกลางควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่ 3 มาไว้ตรงกลางแบบนี้ ป๊าบเสร็จแล้วฐาน 4 วิธีทำฐาน 4นะคะ เรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปแยกริบบิ้นให้เป็น 8 เส้นค่ะ จับเส้นด้านบน เส้นฝั่งขวามือเนาะ เราถนัดขวาเนาะ พับเฉียงขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 จากทางด้านบนค่ะ เส้นที่ 3 จากทางด้านซ้ายค่ะ พับเฉียงทับมา เส้นสุดท้ายค่ะ จากทางด้านล่างนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นไป แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดเข้าไปตรงนี้นะ ก็จะเป็นการสานลายขัดนั่นเองค่ะทุกคน แยกริบบิ้นเป็น 8 เส้นเรียบร้อย ได้แบบนี้ขั้นตอนถัดไปทำฐานส้มค่ะ วางริบบิ้นลงก็ได้นะคะ ยกขึ้นมาก่อน 1 เส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เส้นที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 วนมาทางขวานะคะ จับไขว้ทับขึ้นมา เส้นที่ 3 ค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะไขว้ทับขึ้นมา 4 เส้นแล้วนะคะ พอได้ 4 เส้นแบบนี้จับเส้นด้านในสุดเนี่ย เส้นแรกเนี่ยวางลงระหว่างด้านบนกับด้านล่างนะคะ แล้วก็เส้นด้านล่างไขว้ทับขึ้นมา เหมือนเดิมค่ะ พอมี4วางลง ล่างขึ้นทำเหมือนกันนะคะ จนหมดเส้นนะ พอมี4วางลง ล่างขึ้น มี4วางลง ล่างขึ้นค่ะ พอมี4วางลง ล่างหมด ล่างหมดแล้ว เหลือเป็นห่วงนี้ให้ดู 3 เส้น กับห่วงด้านล่าง 3 ห่วงนี้นะคะ ที่เราจะสอด เอาเส้นด้านในเส้นแรกค่ะ สอดไปที่ห่วงแรก ห่วงเดียวนะคะ ทุกคน ห่วงแรก ห่วงเดียว เส้นด้านในค่ะ ถัดมา ห่วงแรกแล้วก็ห่วงที่2นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สอดลอด2ห่วงเห็นไหม เส้นสุดท้าย 3 ห่วงนะคะ ลอด1 ลอด2 ลอด3นี่ค่ะ ออกมาทางนี้นะ 1 2 3 นี่นะ เสร็จแล้ว ฐานส้มเสร็จแล้วค่ะ ทำอย่างเร็วเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันนะคะ กด stop หรือไม่ก็เข้าไปดูวิธีทำอย่างละเอียดที่ช่องของแม่นิดนะคะ แอปแดงทำไว้เยอะเลยค่ะ วิธีทำฐานส้มนะคะ เราค่อยมาปรับมาอะแดปใส่กันกับขนาดของเรา โอเคทำให้กระชับเข้ามานะคะทุกคน ดึงริบบิ้นให้แบบนี้อย่าให้ริบบิ้นบิด ได้แบบนี้ค่ะพลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้เลยนะคะจะได้ดึงง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะไม่ได้ทำเป็นส้มนะเราจะทำเป็น ลูกมะพร้าวถ้าปกติส้มเราจะข้าม3เนาะทีนี้ลูกมะพร้าวเราก็จะข้าม4ค่ะ อุ้ย ปึ๊บค่อยๆดึงค่ะทุกคน ปึ๊บ จ้าแบบนี้ถ้าเป็นส้มข้าม3ถ้าเป็นลูกมะพร้าวข้าม4นี่ค่ะจับเส้นนี้โค้งข้าม4มาเดี๋ยวนับให้ดูนะนี่โค้งมาแบบนี้ นี่เห็นไหม4เส้นนี่1 2 3 4เส้นถัดไปโค้งข้าม4มาค่ะ หยิบเส้นถัดมาเลยนะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะทุกคน โค้งข้าม4มาเห็นไหม4เส้นเห็นไหม เส้นถัดไปค่ะโค้งข้าม4มาค่ะ ข้าม4นะคะ ข้าม4มาค่ะหมดแล้วค่ะหมดให้ข้ามเราจะสอดแล้วนะคะ นี่ค่ะโค้งมาเหมือนจะข้ามนะคะแต่ว่าเราจะสอดเข้าไปเส้นนี้เส้นแรกที่เราโค้งข้าม4ไป เส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวค่ะปึ๊บเส้นถัดมาค่ะ สอดไปที่เดียวกันเบี่ยงลอดริบบิ้น2เส้นลอด2ค่ะ ถัดมาค่ะลอด3นะคะ1 2 3 1 2 3สุดท้ายลอด4ค่ะ1 2 3แล้วก็4 1 2 3แล้วก็4เรียบร้อยเป็นแหลมๆเป็นเหมือนลูกมะพร้าวทีนี้พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ดึงให้กระชับพอดีค่ะ ดึงให้กระชับพอดีแบบนี้ ไปเร็วนิดนึงนะคะเพื่อให้คลิปของเราไม่ยาวมากเนาะ โอเคหลังจากนั้นนะคะ สอดเก็บค่ะนะให้ดูฝั่งนี้ก่อนนี่ดึงให้กระชับพอดีกัน สอดเก็บค่ะทุกคนสอดลอด3มาเลยนะ สอดลอด3ค่ะ ปึ๊บสอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ8เส้นแล้วมาเจอกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะสอดเก็บครบทั้ง8เส้นเราจะได้ ฐานลูกมะพร้าวแบบนี้ค่ะทุกคนทีนี้เราจะมาสอดริบบิ้นกากเพชรสายเพิ่มนะคะจากทางตรงนี้ สอดปลายริบบิ้นเท่ากับความยาวริบบิ้นที่เหลือค่ะทุกคน แบบนี้นะ ดึงไปให้สุดริบบิ้นเราอย่าเพิ่งตัดก็ได้ แล้วเราค่อยมาตัดตรงนี้สมมติว่า นี่อ่ะ ให้พอดีกับปลายริบบิ้นที่เหลือ แบบนี้แล้วก็ตัดค่ะ ตัดแบบนี้ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นนะคะโอเคสอดเรียบร้อยทั้ง8เส้นนะคะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะทุกคน เราจะให้ดูเราจะหยิบเส้นนี้ในขั้นตอนถัดไป เราจะไม่สอดหน้าเส้นของตัวเองนะคะเราจะมาสอดตรงนี้สอดลอด4ไปนะคะทุกคน1 2 3 4นี่ค่ะปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย สอดลอดสี่ 1 2 3 4ทีนี้บิดริบบิ้นค่ะ บิดริบบิ้นนะคะ 1รอบก่อน บิดแบบนี้ วนมาแบบนี้ ได้1รอบนะคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็นี่ค่ะ บิดริบบิ้นไปแบบนี้เลย แบบนี้นะ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วสอดค่ะ สอดลอดสีไปเลยนะคะ ได้แบบนี้ค่ะทุกคน ให้ได้แบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้น ดูอีกทีนะคะ เส้นนี้เราก็จะมาลอดหน้าเส้นนี้ นี่ แบบนี้นะคะ ลอดสีออกไปเลย หมุนนะคะ หมุน1รอบค่ะ หมุน1รอบ แม่นิดจะไม่ได้ทำให้ดูทั้ง8เส้นนะคะ เพื่อลดความยาวของริบบิ้นของเรานะคะ จะได้อัปโหลดขึ้นง่ายๆ ปิดแบบนี้ค่ะ จับตรงนี้ให้เท่าๆกันนะคะ ใช้มือกดประคองไว้เบาๆ แล้วก็สอดค่ะ ออกไปแล้วตรงนี้ ดึงให้กระชับพอดีค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ สอดแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้น ทีนี้ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็จะทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ยให้ดูลอดสีเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 ลอดสีออกไป 1 2 3 4 เนี่ยปลายริบบิ้น สอดเบียงมาเห็นไหมคะ มันลอดสี่เส้น ทีนี้เราหยิบเส้นนี้ค่ะ เราหยิบเส้นนี้ด้านหน้าของเรา หยิบขึ้นมาทั้ง2เส้นนะคะ หมุน1รอบเหมือนกันค่ะ หมุน ปึ๊บแบบนี้1รอบ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็บิดริบบิ้นแบบนี้จะได้เป็นสีขาวนะคะ ก็สอดลอดไปตามเส้นนำร่องของเรา ลอดสีนะคะ พยายามให้ลอดสีให้ได้ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกมาด้านล่าง ด้านล่างเส้นนี้เห็นไหมคะ ค่อยๆดึงนะคะทุกคน ค่อยๆดึงให้กระชับเข้ามา นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ชั้นที่2ดึงให้กระชับเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ นี่ชั้นที่2ดูอีกทีนะคะ ดูสอดวิธีสอด ปึ๊บ เขาจะทะลุออกมาตรงนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ยกริบบิ้นตัวนี้ขึ้นมา หมุน ปึ๊บ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็บิดริบบิ้นแบบนี้ นะคะ แล้วก็สอดไปเลยค่ะ สอดตามที่เรานำร่องไว้ จับริบบิ้นให้ถนัด ให้กระชับมือ สอดลอดไปแล้ว ออกมาแล้วค่ะ ค่อยๆดึง ให้กระชับ ประมาณนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ชั้นที่2สอดครบทั้ง8เส้นได้หน้าตาแบบนี้ทีนี้เราจะมาทำกลีบชั้นที่3กันอีกทีนึงนะคะ วิธีการเนาะนี่ เราจะหยิบเส้นนี้นะ เราจะมาอ้อม2อันนี้และสอดลอดไปตรงนี้นะคะ ทุกคน สอดลอด4เหมือนกันสอดไปตรงๆให้4เลยนะคะ นี่1ถ้ามาตรงนี้เขาก็ไม่ออก ต้องทำให้ออกให้ได้นี่ออกมาแล้วนี่ มันก็จะตรงๆสอดตรงๆไปอย่างนี้วิธีการนะคะ บีบอย่างนี้ค่ะ บีบแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม หยิบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ปุ๊บ เห็นไหม นี่ บีบนี่ค่ะ แล้วก็ลงไปอย่างนี้ แล้วก็สอด ลอดไปเลย ออกมาแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ให้ได้แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับพอดี ให้เท่าๆกัน เรียบร้อยค่ะ ทำกลีบตัวนี้ครบทั้ง8เส้นสวยงามน่ารักมากแล้วค่ะ ดอกเดซี่ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณสิริพรศรีสดนะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็สอดเก็บเข้าไปในนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ครบทั้ง8เส้นพลิกกลับด้านมาดูสวยงามและน่ารักมากเลย ใช้อุปกรณ์นะคะ ปืนยิงกระโรนตกแต่งเพิ่มเติมว้าว ดอกเดซี่ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณสิริพรศรีสดนะคะ